ตำนานอควาเรียมสยองขวัญ ความสยองในเงามืด หลากหลายเรื่องเล่า พร้อมวิเคราะห์คำทำนายฝัน และเลขเด็ดท้ายคลิป เรื่องที่ 1 เสียงกระซิบจากแท็งก์น้ำ แท็งก์น้ำลึกในอควาเรียมแห่งหนึ่งมีเรื่องเล่าว่า ถ้าใครยืนอยู่ตรงนั้นนานพอและเงียบพอ บางครั้งจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆ ดังออกมาจากในน้ำ บางคนอ้างว่าได้ยินเสียงเหมือนคนพูดคุยกันแต่จับใจความไม่ได้ บางครั้งก็เหมือนได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วเบา นักดำน้ำที่เข้าไปทำความสะอาดแท็งก์น้ำบางคนถึงกับบอกว่า พวกเขารู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่เสมอ เรื่องที่ 2 ปลาไร้เงา มีตำนานในอควาเรียมแห่งหนึ่งเกี่ยวกับปลาไร้เงา ว่ากันว่าเป็นปลาลึกลับที่ไม่มีใครเคยเห็นจริงๆ แต่ในบางครั้ง นักท่องเที่ยวจะสังเกตเห็นเงาของปลาที่ไม่ตรงกับตัวจริงๆ ว่าอยู่ในแท็งก์น้ำ บางคนบอกว่าเงานั้นเป็นร่างของปลาโบราณที่ตายไปนานแล้ว แต่ยังคงวงเวียนอยู่ใต้ผืนน้ำ และบางครั้ง หากใครจ้องเงาของมันนานเกินไป ก็จะได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆ ดังมาจากในน้ำ เรื่องที่ 3 ห้องกระจกต้องคำสาป ในอควาเรียมแห่งหนึ่งมีห้องกระจกขนาดเล็ก ที่ใช้สำหรับให้เด็กๆ เข้าไปสังเกตสัตว์น้ำได้ใกล้ชิด แต่พนักงานหลายคนเล่าว่าหลังจากปิดไฟตอนกลางคืน บางครั้งจะมีเงาของเด็กยืนอยู่ในห้องกระจกทั้งๆ ที่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น มีพนักงานคนหนึ่งเคยลองไปเปิดห้องตอนที่เห็นเงาปรากฏอยู่ แต่ภายในห้องกลับเต็มไปด้วยไอน้ำและมีรอยมือเล็กๆ แต่อยู่บนกระจก โดยไม่มีคำอธิบายว่าใครเป็นคนทิ้งรอยเหล่านั้นไว้ ต่อไปเราก็มารับชมคำทำนายฝันของผู้ที่ฝันถึงอควาเรียม การฝันเห็นอควาเรียมสามารถตีความได้หลายแง่มุมดังนี้ 1. ฝันเห็นอควาเรียมที่ใสสะอาด สื่อถึงความสงบความมั่นคงและอารมณ์ที่เป็นระเบียบ อาจมีข่าวดีเกี่ยวกับการงานหรือการเงิน 2. ฝันว่าอยู่ในอควาเรียม อาจรู้สึกว่าชีวิตกำลังติดอยู่ในกรอบ หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่มีอิสระในบางเรื่อง 3. ฝันเห็นอควาเรียมน้ำขุ่น บ่งบอกถึงอารมณ์ที่อึดอัดมีปัญหาที่ยังแก้ไม่ตก หรืออาจมีคนปิดบังอะไรบางอย่างจากคุณ และแล้วก็มาถึงเลขนำโชคของผู้ที่ฝันถึงอควาเรียม เลขนำโชคของคุณได้แก่ 4 8 9 เป็นอย่างไรบ้างคะ ช่วงนี้คุณฝันว่าอะไรบ้าง สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ทางทีมงานจะได้รวบรวมข้อมูลเพื่อจัดทำคลิปต่อๆไป หรือสามารถร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะมาอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆ ด้วยนะคะ